เรื่อง ที่จะพูดต่อไปกับ คนเกลียดวัดก็คือเรื่องเพื่อน มิตรสหายชาวเกลอ มิตรสหายชาวเกลอก็เหมือนกันอีก เป็นเพื่อนกัน เพื่อเดินทางไปนิพพาน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วจะไม่มีความหมายของความเป็นเพื่อนที่แท้จริง เพื่อนกินเพื่อนเล่นเพื่อนนอนเพื่อนคู่ชีวิตจิตใจอะไรก็ตาม มันยังไม่ใช่เพื่อนที่แท้จริง เพื่อนที่แท้จริง โดยรากฐานนั้น จะต้องเป็นเพื่อนเกิดเพื่อนแก่เพื่อนเจ็บเพื่อนตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่างนี้ก่อน หมายความว่าเป็นเพื่อนที่จมอยู่ในกองทุกข์เสมอหน้ากันก่อน แล้วก็ มองเห็นหน้ากันอยู่ทุกคนว่ากำลังจมอยู่ในกองทุกข์ ก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันดิ้นรน ให้ออกมาเสียจากกองทุกข์ นั่นแหละคือการเดินไปนิพพาน เมื่อเราเป็นเพื่อนเกิดแก่เจ็บตายกันโดยแท้จริงแล้วเราก็จะเป็นเพื่อนเดินทาง ไปสู่พระนิพพาน ได้ด้วยกันโดยง่าย ให้ความทุกข์ที่กำลังได้รับอยู่นี่แหละเป็นเครื่องบังคับผลักไสให้ดิ้นรนเพื่อจะออกมาเสียจากความทุกข์เหล่านั้น นี่คนเดียวมันทำยากถ้าหลายคนมันจะได้ คิดนึกปรึกษาหารือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อนที่ดีที่สุดนั่น เขาเรียกว่ากัลยาณมิตร พระพุทธเจ้าตรัสว่ากัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของพรหมจรรย์ คือการประพฤติปฏิบัติเพื่อออกจากกองทุกข์นั่นเอง บางคนว่ากัลยาณมิตรนี่เป็นส่วนหนึ่ง เป็นเพียงส่วนหนึ่งหรือครึ่งหนึ่งของพรหมจรรย์อย่างนี้ก็มี แต่พระพุทธเจ้าท่านไม่เห็นด้วย ท่านบอกว่ากัลยาณมิตรนั้นเป็นทั้งหมดของความรอด นี่ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดอยู่ว่าเพื่อนที่ดีนั่นเป็นทั้งหมดทั้งสิ้นของความหลุดรอดไปจากกองทุกข์ เรามีเพื่อนอย่างนี้กันหรือเปล่า ถ้าเป็นเรื่องเพื่อนเล่นเพื่อนกินเพื่อนนอนเพื่อนอะไรอย่างนี้แล้วมันก็ยังไกล ไกลมาก ไกลจากการเดิน ไกลจากการ เดินไปเพื่อนิพพาน มันจะกลายเป็นเพื่อน ที่ ฉุดรั้งไว้ให้จมอยู่ในนรก ทั้งเป็นกันอยู่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ มันชวนให้หลงไหลในเรื่องโลก เขาเรียกว่ากลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟ นี่คือการตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้ กลางคืนอัดควันนอนระทมทุกข์อยู่ในความคิดของกิเลสตัณหานานาประการ พอสว่างขึ้นเป็นกลางวันก็ออกไปโลดเต้นเป็นฟืนเป็นไฟไปทีเดียว นี่มีคำบาลีกล่าวไว้เรียกว่ากลางคืนอัดควันกลางวันเป็นไฟ มนุษย์ในโลกปัจจุบันกำลังเป็นอย่างนี้ การช่วยให้เป็นอย่างนี้ไม่เรียกว่าเพื่อน ที่จะเดินทางไปนิพพานแต่ว่าเป็นเพื่อน ที่จะให้จมนรกกันอยู่ที่นี่เป็นหลักตออยู่ในโลกที่นี่ คนเกลียดวัดทั้งหลายกำลังมีเพื่อนชนิดไหน เขามีเพื่อนช่วยกันทำคอร์รัปชัน เขามีเพื่อนที่ช่วยกันโกง มีเพื่อนช่วยกันทำลายฝ่ายอื่น เพื่อประโยชน์ของฝ่ายอื่นมาเป็นของตัว นี่คนเกลียดวัดเขามีเพื่อนอย่างนี้ แม้เพื่อนในครอบครัวเพื่อนสนิทที่สุดเช่นสามีภรรยาเขาก็ไม่ได้ใช้ไปในทางที่จะเป็นเพื่อนเดินทาง ที่จะไปนิพพานดังที่กล่าวแล้ว แล้วเขาบอกคนเกลียดวัดว่าให้คนเกลียดวัดทั้งหลายไปพิจารณาดูเสียใหม่ ถ้ามีเพื่อนถูกต้องเป็นกัลยาณมิตรแล้วความเกลียดวัดก็จะหายไป ก็จะได้มาสนใจในเรื่องการปฏิบัติเพื่อก้าวหน้าไปตามทางของพระนิพพาน